รับอาหารเจเพิ่มไหมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับช่องหรั่งรถรับจ้างชัยภูมิครับผม ครับ ตอนนี้เวลาเวลาเท่าไหร่
จ้ะ
ตีหาไปวะ
นาฬิกานั่นเด้
ตีหายัง นี่ครับท้องฟ้าซ้ำนี่ประมาณจักโมงผมกด
หกโมง
จักโมงเหรอ หกโมงครับหกโมง ก็ออกจากบ้านมาประมาณตีห้าครับผมตีห้านิดๆแต่กว่าจะมาถึงตัวเมืองชัยภูมิครับเพราะว่าลงเขามาครับผม เออ คลิปนี้ก็ จัดทริปไปเที่ยวกันครับผมรถสามคันครับ คันดำนี้ไม่ใช่เด้อ มีแต่คันขาวครับผม ครับ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้ามาซื้อ เว้ยถุงก๊อบแก๊บติ ถุงยาง
อ๋อใส่กาแฟอันไหน
ถุงกาแฟเอ้ยซื้อซื้อกาแฟ <laughs> ซื้อถุงก๊อบแก๊บ เอามึงหูจักลาเต้ดิเดี๋ยวนี้
บัว
นี่ไงลาเต้
โอ้ย
ปล่อยเลยกิน มา เออมึงถือไปก่อนเอาไปจ่ายไป
เอา เอาถ่ายพนักงานมึงนะ ถ่ายอย่าง ถ่ายคลิปมึง
นี่ครับ
กาแฟก่อนเดียวรับ แซ่บ
ปาดมึงสิกินมึงก็มึงก็สิกินอันนี้ตั้งเช้าแท้เน็ต บุกเซเว่นครับ ประมาณสิบห้าคนครับผม
ลืมไงก็ลืมคนหาย
อ้าวอ้าว
อันนี้กระทะจะคุณจะคิด
เดี๋ยวออกไปรอข้างนอกกันครับผม เอามาตัว
ถ่ายคลิป
หนึ่งคัน สองคัน สามคัน
จบคือยี่ห้อ ขอจบ
เอียงนะ อะไรวะ
ของผิด
กองทิพย์
เก้าเก้าผิด
ปาด
อันนี้ไทยอันนั้นพม่า
อ๋อ อันนี้ไทยวะ ครับผม อ่า จะไป จุดใดที่แรกเดี๋ยวค่อยไปเจอกันข้างหน้าครับผมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจบคลิป จบคลิปอยู่ปั๊มน้ำมันก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิว่าจะไปเที่ยวจุดใดที่แรกก็จะไปถ่ายให้มันเต็มครับผม
ไปเราเดินต่อ คุณนายประตูอยู่ ประตูอยู่ที่กันไม่เปิด นอนบ๊ายบาย
ไปล่ำใส่น่ะ
มีอะไรจะมาต้องต่อต้องต่อ
มันหนาว
เนี่ยเมียสาวพร เมียสาวพรเอาพี่ตัวนี้ไม่ดูเองเอาคนประกาศนะพี่เอาเนี่ยแหละ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เหลือสองสาวครับ ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันครับข้างหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม